มีเสื้อมาแนะนำนะคะ เสื้อตัวนี้นะคะ เป็นผ้าฉลุนะ ตัวผ้าเป็นผ้าฉลุนะ สวยมากๆเลยนะคะ แล้วด้านหลังนะคะ ใครที่อยากให้ปิดก้นนะ ตัวนี้จะเป็นหางปลานะคะ ด้านหลังจะเป็นหางปลา ใครที่อยากให้ปิดสะโพกนิดนึง แต่ว่าด้านหน้าจะสั้นนะคะ เห็นไหมด้านหน้าจะสั้น มีอก สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง แล้วก็ สี่สิบสี่ ราคาเดียวนะคะ แปดร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็ดูค่ะ ดูงานนะคะ ทางร้านจะขายเป็นงานไซส์หมดเลย ส่วนมากที่ส่งไปงานค่อนข้างเป๊ะนะคะ ที่เปรี้ยวใส่เปรี้ยวจะใส่อก สามสิบแปด นะ ใครที่ตัวเท่าเปรี้ยวสามารถสั่งอก สามสิบแปด ได้เลยเห็นไหม ด้านหลังมันจะทำให้ที่เป็นหางปลาเนี่ย มันจะทำให้เรามีเอวขึ้นนะคะ เห็นไหม มันจะทำให้ดูเอวขอดขึ้นนะ สั่งได้เลยอก สามหก สามแปด สี่สิบ สี่สิบสอง แล้วก็ สี่สิบสี่ นะคะ อ่า สั่งได้เลยเห็นไหมคะ งานฉลุจะเป็นเนื้อดีมากๆนะคะ งานเย็บนะคะ โอเค ใครที่อยากได้นะคะ อย่าลืมดู อี พี ตรงนี้นะคะ หัวมุมด้านซ้ายมือของคุณลูกค้านะคะ อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามร้านไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดผ้าสวยๆจากทางร้านค่ะ ขอบคุณค่ะ